ก้อยรัชวินอวดโมเมนต์น่ารักน้องทะเลเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากๆเลยแหละค่ะสำหรับครอบครัวของนักร้องหนุ่มตูนอาทิรา คงมาไลหรือตูนบอดี้สแลมกับภรรยาสาวอย่างก้อยรัชวินเพราะว่าน่ารักและอบอุ่นมากๆมีโมเมนต์ความน่ารักออกมาให้ได้ติดตามกันตลอดเลยด้วยซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้ต้อนรับสมาชิกน้องใหม่อย่างน้องทะเลทำเอาคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงของเราออกมาอวดภาพโมเมนต์ความน่ารักของน้องทะเลให้ได้ติดตามกันแบบทุกวันเลยเลยค่ะก่อนหน้านี้ก็ได้เผยโมเมนต์ความน่าเอ็นดูที่หลังจากน้องทะเลตื่นขึ้นมายิ้มหวานแบบยิ้มมุมปากให้คุณพ่อคุณแม่ก่อนจะหลับต่อ งานนี้คุณแม่ก็ได้ออกมาเผยคลิปสั้นๆช่วงเวลานั้นพร้อมกับข้อความว่าผมตื่นมาส่งยิ้มให้แม่แล้วก็นอนต่อครับ #ทะเลครบ10วันทำเอาเพื่อนพี่น้องคนบันเทิงรวมถึงชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นราวๆประมาณว่า so cute ยิ้มเหมือนแม่เลยครับทะเลโอ้ยน่ารักสุดๆเลยยิ้มเหมือนพี่ตูนเลยครับเนี่ยยิ้มเหมือนพี่ตูนเลยจ้าเจ๊ก้อยยิ้มเหมือนแม่เลยน้องทะเลเหมือนแม่ก้อยมากๆเลยค่ะน่ารักน่าเอ็นดูยิ้มเหมือนแม่หนุ่มน้อยส่งวิกกี้ให้ด้วยทำเอาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆเลยค่ะซึ่งเสียงส่วนใหญ่ก็แตกออกเป็นสองฝั่งบางฝั่งก็ว่ายิ้มเหมือนคุณพ่อตูนบางฝั่งก็ว่ายิ้มเหมือนคุณแม่ก้อยชัดๆแหมน่าเอ็นดูไม่ไหวแล้วละค่ะเอาเป็นว่าดูท่าจะมีความเหมือนทั้งพ่อและแม่เลยจะเป็นใครจะต้องรอดูต่อไปเลยค่ะว่าโตอีกนิดนึงถึงจะเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่กันแน่แต่บอกเลยค่ะว่าไม่ว่าจะเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่ก็น่ารักอยู่ดีนั่นแหละค่ะและคงจะมีความเป็นศิลปินอย่างแน่นอนเพราะว่าคุณพ่อก็เป็นนักร้องชื่อดังส่วนคุณแม่ก็เป็นนักแสดงมากสาวมากความสามารถมีผลงานละครรวมถึงภาพยนตร์ออกมาให้ได้ติดตามกันเยอะแยะเอาเป็นว่าจะมีโมเมนต์ความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องทะเลมาฝากกันบ่อยๆนะคะคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าแฟนๆหลายคนก็รอติดตามภาพความน่ารักยังไงก็เอามาฝากกันบ่อยๆนะคะ